สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สั่งเปลือกของต้นกระถิน สมุนไพรกระถิน เปลือกต้นกระถินหั่นตากแห้ง เวลาแห้งแล้วก็จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เปลือกกระถินหั่นตากแห้ง น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัม ประมาณนี้นะ ประมาณ 1 กิโลกรัมเต็มถาดนี้นะคะ 1 กิโลกรัม ใครที่สั่งสมุนไพรเปลือกกระถินหั่นตากแห้งก็ดี ส่วนนี้จะเป็นส่วนของรากกระถินหั่นตากแห้งก็ดีนะคะ จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางที่เบอร์โทร 087 ค่ะ 606 9955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา 09 ค่ะเพื่อนๆ กับเปลือกกระถินหั่นตากแห้ง เปลือกต้น รากกระถินหั่นตากแห้ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ